สวัสดีท่านอาจารย์แล้วท่านกรรมการแล้วก็สวัสดีพี่น้องของเรานะครับ วันนี้เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับมันมาในธีมของ KM KM ครับผมเป็นคน run กระบวนการ เราเป็น process แต่ tacit knowledge หรือความรู้ฝังลึก หรือความรู้เชิงประสบการณ์อยู่ที่ฝั่งเขาครับ คือกองวิชาจัดการจราจรทางอากาศ เพราะฉะนั้นผมจะเล่าภาพรวมให้ฟังนะครับ แต่ในสาระสำคัญจากประสบการณ์ที่เขาไปทำหน้างานมาจริงสำเร็จลุล่วงไปแล้ว happy อย่างไรแค่ไหน อะไรที่เขาได้เรียนรู้ เดี๋ยวเราฟังจากเจ้าขององค์ความรู้ตัวจริง ผมจะ run กระบวนการให้ฟังนะครับขอเล่าเรื่องอย่างนี้ดีกว่า ท่านเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับ เมื่อทัก10กว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครยุคในยุคผมเนี่ยอาจารย์สองท่านก็น่าจะอยู่ในยุคใกล้ๆกัน มันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งเนาะที่เรียกว่า Start with Why Why ที่ว่าทำไม ภาษาไทยเขาแปลว่าอะไรรู้ไหมครับทำไมต้องเริ่มต้นคำว่าทำไม เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่ผมจะเล่ากับเรื่องนี้ว่าทำไมจึงมีมาเป็นความรู้เรื่ององค์ความรู้เรื่องการจัดการควบคุมจราจรทางอากาศ สู่การควบคุมจราจรทางราง Why เรื่องมันมีอยู่ว่า เรื่องนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจของผม ที่มันมาจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับ สั้นๆครับ วันที่ผมโพสต์ลงไปใน Official ผมชื่นชมว่าเฮ้ยน่าสนใจแล้วมันแปลกใหม่ เชื่อไหมครับ ผมได้อีโมจิกลับมาตัวเดียวในวันแรกเดี๋ยววันที่สองได้มาตัวจากคนเขาคนนี้ แต่ผ่านมาอีก2-3วัน มันมีคนหนึ่งครับ พนักงานของเรากล้าหาญมากก็โทรมาหาผม แล้วเขาบอกว่าพี่ ผมถามพี่จริงๆเถอะทำไมพี่ถึงชื่นชมเรื่องนี้ นั่นคือแรงบันดาลใจ เวลาที่ start with why หมายความว่า เวลาเราถาม what เนี่ยเฮ้ยทำอะไรตอบได้ดี เวลาเราถามว่าเราทำมันอย่างไร เริ่มตอบยากขึ้นละ เริ่มมีคนตอบได้น้อยละ แต่ถ้าเราถามมันว่า why มันสำคัญยังไง มันให้คุณค่ายังไง มันส่งผลลัพธ์ยังไง ท่านเชื่อไหมครับ ยิ่งตอบได้น้อยลงไปอีก เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นจากคำถามที่ว่าทำไมพี่ถึงสนใจเรื่องนี้ มันดียังไง ผมก็เลยเล่าให้เขาฟัง การเล่าให้เขาฟัง ผมคิดว่ามันจะหายไป ก็เลยกลับมาสู่ว่า เฮ้ย มีโครงการนี้พอดี งั้นเราชวนเขามาทำกันเถอะ คือเรื่องการจัดการความรู้นี้ keyword สำคัญของมันคือการข้าม cross area cross industry ถูกไหมครับ cross function นี่ฮะ นี่คือตัวอย่างของ cross function ผมคือสำนักงานนโยบายและแผน เราดูภาพรวมกลยุทธ์ นี่คือเจ้าของ tacit นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านควบคุมจราจรทางอากาศ ICAO Phraseology Situation Awareness Human Factor แน่นอน แต่เรื่องกระบวนการทั้งหลาย อะไรคือ PATU Model อะไรคือสุนทรียะสนทนา อยู่ในคำตอบท่านสแกน QR code ท่านจะได้คำตอบนั้น แต่ถ้าท่านสนใจแวะคุยกับผมได้ครับ ชั้น 16 ห้องสำนักงานนโยบายและแผน เราเปิดกว้างกับทุกคน โอเคครับ เพราะฉะนั้นคือที่มาที่ไปเล่าให้ฟังจากคำถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ เรื่องนี้ถ้าเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราเอาองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญของเราด้านการบิน แล้วมองข้ามอุตสาหกรรมตัวเองไปสู่อุตสาหกรรมอื่น นี่คือตัวอย่าง คำถามที่คนคนนั้นถามผมเขาช่างน่าสนใจมากคำถามของเขาเกิดสติปัญญามากมายเขาถามว่า เฮ้ย ไอ้การบินเนี่ยมันจะไปสอนรถไฟเรื่องอะไร ผมว่าไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย นั่นแหละครับคือที่มาของมันจนถึงวันนี้ โอเคครับ เรามาฟังเจ้าของ องค์ความรู้จริง ประสบการณ์จริง จากสิ่งที่ไปดำเนินงานมา ผมอยากจะเรียนกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนว่านี่คือ best practice แล้วเราอยากให้ สาขาอื่น วิชาอื่น องค์ความรู้อื่น มองไปและทำหาค้นหาสิ่งเหล่านี้ ที่สำคัญ สุดท้าย key take away เอากุญแจกลับบ้าน อยู่ในโปสเตอร์นี้ ให้เห็นครับมีสองเรื่องที่น่าสนใจคือหนึ่งความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง marketing concept ความเข้าใจลูกค้ากับเรื่องของมาตรฐานด้านการบิน นั่นคือความเป็นเราจริง ๆ โอเคครับ ผมฉายภาพรวมเรียบร้อยแล้ว เห็นให้ส่ง value ให้ส่ง impact ให้ท่าน ฟังเขาครับ เขาคือตัวจริงและเสียงจริง ขอเสียงปรบมือครับผม
ขอขอบคุณพี่กิตนะครับ จริงๆมันเป็นการบูรณาการนะครับ ระหว่าง กองวิชา องค์ความรู้อยากให้ดูนี่ครับกองทัพเดินด้วยท้องครับลงมานิดนึงครับ กองทัพเดินด้วยท้อง ทุกกองวิชามี KA ก็คือ knowledge ตอนนี้ผมกำลังจะบอกว่า ไม่ใช่แค่กองวิชาการควบคุมจราจรทางอากาศที่เราใช้ ในเอ พลิก วิกฤตเป็นโอกาสนะครับ ช่วงโควิด มีนักบินมาขับรถไฟเยอะแยะ ผมไปมาแล้ว ทางอาจารย์กายก็มีความเชี่ยวชาญประสบการณ์ในการขับรถไฟ แล้วก็เป็นเจ้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศมาก่อน แล้วในเรื่องนี้ครับ ผมกำลังจะแนะนำว่าตอนนี้ ATC knowledge อยู่ตรงกลาง เรามี vision แล้วก็แชร์ให้กับรถไฟ ให้ข้อคิดว่า สมมุติว่านะครับในสบพเรามีAM เรามี maintenance มีคนทำงาน turbine ตรงนี้รู้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ผมได้ไปสอนหลักสูตรโดรน มีคนใช้ turbine ใน อบตเต็มไปหมดเลย มีเด็กเราเยอะแยะไปหมดในการซ่อม มากกว่านั้นอีกเรามีใครครับนักบิน ซึ่งใช้ situation awareness ไปต่อยอดองค์ความรู้เป็น ตัวนี้ได้เลยครับ นอกจากตรงนี้นะครับ องค์ความรู้จากกองวิชาไปถึงนโยบายและแผน นโยบายและแผนขับเคลื่อนองค์กรไป เกิด ต่อไปถึงรัฐบาลไทยลาวนี่เดี๋ยวมา เราเริ่มจากรถไฟสายสีแดงไประบบรางระบบรางไปถึงไทยลาว แล้วก็ ต่อยอดไปถึง ทุกอย่างมันต่อเนื่องกันหมดครับ อยากให้มองเห็นภาพแค่ทุกคนกล้ามาใช้ความคิด กล้าเอาความรู้ที่มีออกมาปรึกษาคนข้างๆครับพี่กิตจะนำทาง เราไปได้ครับขอบคุณ อันนี้เป็นผลงานที่เราไปทำมาแล้วครับ 60 ท่านนะครับ เราไม่ได้สอนแค่คนขับรถไฟ เราสอนคนที่อยู่สถานีต่างๆ ที่พวกท่านผ่านมา จตุจักรนะครับ เสมียนนารี อะไรอีกรังสิต นะครับ หลักหกเราสอนมาหมดแล้วนะครับ นอกจากนั้นเราสอนใครอีก เราสอนคนรู้ภาพรวมการจัดระบบรางทั้งหมด จัดระบบรางรถไฟสายสีแดงกับรถไฟไทยนี่เห็นไหมครับ เราใช้ระบบการสื่อสารที่นึกถึงมนุษย์ปัจจัย การสื่อสารที่ดีอย่าลืมว่าใครเป็นคนสื่อสารครับ มนุษย์ เพราะฉะนั้น เรามีบันทึกพฤติกรรมการสื่อสารที่ดีนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราไปสอนเข้ามา ซึ่ง feedback ดีมาก บางคนคนอยู่สถานีไม่รู้เลย โอ้โห คนขับรถไฟคุยอะไรกันวะเนี่ย เขารู้แล้ววันนี้สมมุติว่าวันหนึ่งท่านอยู่บนรถไฟแล้วไปจอดระหว่างสถานีจตุจักรกับเสมียนนารี ท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านปลอดภัย เพราะเขารู้แล้วว่าเขาต้องสื่อสารยังไง เพื่อช่วยพวกท่านนะครับขอบคุณครับ
เชิญมี
อย่างที่เรียนนะครับ ขออนุญาตที่จะ
อ่ะครับเชิญครับ
เวลายังไม่หมดเนาะถ้าหมดแล้วบอกนะครับ สั้นๆครับนิดเดียว
หมดไปนานแล้วมั้งผมว่า
อ๋อหมดหรือยังครับ หมดแล้วนะครับ พอดีไม่เห็นชูไฟก็เลย
ไม่มีใครบอกเลย เมื่อกี้นี่ที่น้องเมื่อกี้เนี่ยผมหมดเวลาแล้วครับไอ้คราวนี้ไม่บอกเลย
โอเคครับ ถ้าหมดเวลาก็โอเคครับเคารพกติกา
โอเค ก็ชัดเจนในเรื่องของการทำตัว best practice อันนี้เนาะเท่าที่ผมดูไม่ว่าจากโปสเตอร์หรือจากที่ผมพยายามหา ว่ามันมีเคสไหมมันมีตัวเก็บการเก็บข้อมูลไป อันนี้คือใช้สุนทรีใช่ไหมส่วนเรื่องของ dialogue
เราใช้ dialog ถูกต้องครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรเป็นเทคนิคหนึ่งเนี่ย สุนทรีสนทนา ซึ่งมันเป็นวิธีการเก็บข้อมูลในเชิงการเก็บองค์ความรู้อันเนี้ยก็ชัดเจนแล้วก็รูปแบบที่ทางทั้งสองท่านได้นำเสนอมาเนาะมีการเก็บเจ้าที่60อันเนี้ยมันเป็นตัวยืนยันว่าใช้รูปแบบจำลองตัวเนี้ยโมเดลประตูตัวเนี้ยมันเอาไปใช้งานได้ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีนะสำหรับให้คนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยว่าเวลาเราจะทำ KM เนี่ยบางทีมันอาจจะต้องมีหลักการทฤษฎีแนวโมเดลต่างๆที่มันจะเราทำแล้วมันดีอย่างไรนะเพราะสุดท้ายเนี่ยด้านล่างนี่ผลเมื่อกี้เนี่ยคือผมดูผล เลื่อนขึ้นไปข้างล่างมันจะมีผลว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ยนโยบายผู้บริหาร
เลื่อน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 คนนี้ครับ
นะการนำไปยุกใช้ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นตัวในการตอบว่าทั้ง ก้าวหน้าอุตสาหกรรมทั้งสองฝ่ายแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันและกันไอ้เนี้ยมันทำให้เห็นว่าตัวโมเดลรูปแบบนี้มันค่อนข้างประสบความสำเร็จก็ขอบคุณที่นำลิงก์เรื่องดีๆมานำเสนอให้ครับ